สวัสดีค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA Thai กรุงวอชิงตัน รายการที่จะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในแบบอเมริกันในชีวิตประจำวัน ที่จะมาพบกับคุณผู้ฟังทุกเช้าวันอาทิตย์ ในช่วงแรกนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับวันหยุดที่สำคัญอีกวันหนึ่งของสหรัฐ นั่นก็คือ Veterans Day หรือวันทหารผ่านศึก เป็นวันหยุดในสหรัฐที่จัดขึ้นในวันที่ 11 พฤศจิกายนของทุกปี เพื่อเฉลิมเกียรติทหารผ่านศึกที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพสหรัฐ ซึ่งมีการจัดงานพิธีต่างๆ เช่น ขบวนพาเหรด และกิจกรรมเพื่อแสดงความขอบคุณแก่พวกเขาค่ะ เรามาลองดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าสนใจเกี่ยวกับวันทหารผ่านศึกกันค่ะ คำแรก veteran V E T E R A N veteran หมายถึงบุคคลที่เคยรับราชการในกองทัพ ซึ่งอาจเป็นทหารที่มีประสบการณ์จากสงคราม หรือการปฏิบัติการทางทหารอื่น ๆ วันทหารผ่านศึก หรือ Veterans Day จัดขึ้นเพื่อเฉลิมเกียรติและแสดงความขอบคุณต่อความเสียสละ และการบริการของทหารผ่านศึกเหล่านี้ค่ะ ต่อไปคำว่า service S E R V I C E service หมายถึงการให้บริการหรือการทำหน้าที่ ซึ่งในบริบทของวันทหารผ่านศึก จะหมายถึงการบริการของทหารในกองทัพ หรือการปฏิบัติภารกิจเพื่อความปลอดภัย และความมั่นคงของประเทศ นอกจากนี้ยังหมายถึงการทำงานเพื่อสังคม และช่วยเหลือผู้อื่นในรูปแบบต่างๆ ด้วยค่ะ คำต่อไปนะคะ honor H O N O R honor หมายถึงการให้เกียรติหรือการแสดงความเคารพต่อบุคคลหรือสิ่งต่างๆ ในบริบทของวันทหารผ่านศึก จะหมายถึงการแสดงความขอบคุณและการยกย่องต่อทหารที่เคยรับใช้ประเทศ การให้เกียรติในลักษณะนี้สามารถแสดงออกได้ผ่านพิธีกรรม การจัดงานเฉลิมฉลอง หรือการพูดถึงคุณค่าที่ทหารเหล่านั้นได้ทำเพื่อประเทศชาติค่ะ คำต่อไป sacrifice S A C R I F I C E sacrifice หมายถึงการเสียสละ ซึ่งหมายถึงการให้หรืออุทิศสิ่งที่มีค่า หรือประโยชน์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นหรือเพื่อส่วนรวม ในบริบทของวันทหารผ่านศึก มักจะหมายถึงความเสียสละที่ทหารทำเพื่อประเทศชาติ เช่น การยอมเสี่ยงชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพค่ะ Ceremony C E R E M O N Y ceremony หมายถึงพิธีหรือกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองหรือให้เกียรติแก่บางสิ่ง โดยมักจะมีรูปแบบที่เป็นทางการ เช่น การประกอบพิธีเพื่อระลึกถึงทหารผ่านศึกในวันทหารผ่านศึก พิธีเหล่านี้มักรวมถึงการกล่าวสุนทรพจน์ การวางพวงมาลา หรือการทำกิจกรรมที่มีความหมายเพื่อแสดงความเคารพ และยกย่องต่อผู้ที่ได้ทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติค่ะ Memorial M E M O R I A L Memorial หมายถึงสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงหรือให้เกียรติแก่บุคคลหรือเหตุการณ์สำคัญ โดยทั่วไปแล้วจะเป็นรูปแบบของอนุสาวรีย์หรือกิจกรรม เช่น พิธีที่จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงทหารที่เสียชีวิตในสงคราม ในบริบทของวันทหารผ่านศึก จะหมายถึงการสร้างสถานที่ หรือการจัดกิจกรรมที่ช่วยให้ผู้คนจดจำและให้เกียรติต่อความเสียสละของทหารผ่านศึกเหล่านั้นค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ patriotism P A P R I O T I S M patriotism หมายถึงความรักและความภักดีต่อประเทศชาติ ซึ่งมักแสดงออกผ่านการสนับสนุนและการปกป้องประเทศ รวมถึงการเคารพสัญลักษณ์ของชาติ เช่น ธงชาติและเพลงชาติ ในบริบทของวันทหารผ่านศึก คำคำนี้เป็นการแสดงความขอบคุณและยกย่องต่อทหารที่ได้ทำหน้าที่เพื่อปกป้องประเทศ และสะท้อนถึงความรู้สึกที่มีแก่ความเป็นชาติ และการให้เกียรติแก่ผู้ที่เสียสละเพื่อความมั่นคงของชาติค่ะ และนี่ก็เป็นคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับวันทหารผ่านศึกของสหรัฐนะคะ ติดตามเรียนรู้คำศัพท์หรือคำพูดต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันต่อในสัปดาห์หน้าค่ะ ช่วงต่อไปคุณนิติการกำลังวันมีสาระน่ารู้จากคำในข่าวมาเสนอค่ะ
ทำตัวขำๆไม่ซีเรียส ในภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของรอยเตอร์ระบุว่า Italian anti-vaxxer tries to get COVID-19 jab in fake arm หมายความว่าผู้ต่อต้านการฉีดวัคซีนชาวอิตาเลียน พยายามเข้ารับวัคซีนโควิด -19 ด้วยแขนปลอมค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า fool จากประโยคในข่าวนี้ที่ว่า An Italian man turned up at a vaccination center wearing a fake silicone arm, hoping to fool a nurse into giving him a jab in order to obtain a COVID-19 health certificate, local authorities said on Friday. หมายความว่าชายชาวอิตาเลียนปรากฏตัวที่ศูนย์ฉีดวัคซีน พร้อมกับใส่แขนซิลิโคนปลอม หวังจะหลอกพยาบาลให้ฉีดวัคซีนให้ เพื่อให้ได้บัตรรับรองการฉีดวัคซีนโควิด-19 ตามการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเมื่อวันศุกร์ค่ะ คำว่า fool เป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยาในรูปเดียวกันนะคะ แต่ในข่าวนี้ค่ะทำหน้าที่เป็นคำกริยา แปลว่าหลอกหรือทำให้หลงเชื่อนะคะ มาต่อกันที่คำว่า fool around คำนี้แปลว่าทำตัวไม่ซีเรียส หรือทำตัวขำๆค่ะ ไปดูการใช้คำว่า fool around ที่แปลว่าทำตัวขำๆในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น The neighbors may be loud, but they are not looking to cause trouble. They are just fooling around. หมายความว่าเพื่อนบ้านอาจจะเสียงดังหน่อย แต่พวกเขาไม่ได้คิดจะสร้างปัญหาหรอกนะ พวกเขาแค่เล่นกันขำๆเท่านั้นค่ะ คำว่า fool around ยังแปลได้อีกว่าปล่อยตัวปล่อยใจ หรือทำตัวเจ้าชู้นะคะ ไปดูการใช้คำว่า fool around ที่แปลว่าทำตัวเจ้าชู้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น If you keep fooling around, you may lose her. หมายความว่าถ้าคุณยังทำตัวเจ้าชู้อยู่อย่างนี้ คุณอาจต้องเสียเธอไปแน่ๆค่ะ มาต่อกันที่คำว่า foolish คำนี้ทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แปลว่าโง่เขลาค่ะ หรือในบางกรณีนั้นแปลว่าที่ทำตัวไร้เหตุผลค่ะ ไปดูการใช้คำว่า foolish ที่แปลว่าโง่เขลาในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, don't be foolish. I was just kidding when I told you about sharing your goofy photos to your boss. หมายความว่าที่รัก อย่างโง่ไปหน่อยเลยนะฉันแค่ล้อเล่นตอนที่บอกคุณเรื่องการแชร์ภาพตลกของตัวเองไปให้หัวหน้าคุณน่ะ ขยับมาดูคำว่า foolishly คำนี้ทำหน้าที่เป็นคำวิเศษขยายคำกริยานะคะ แปลว่าอย่างโง่เขลาไม่ใช้สติปัญญาค่ะ ไปดูการใช้คำว่า foolishly ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Wesley foolishly spends most of the hard-earned money from his parents by partying hard with his rich college friends. หมายความว่าเวสลีย์ใช้เงินที่พ่อแม่ของเขาหามาอย่างยากลำบากไปอย่างโง่เขลาด้วยการปาร์ตี้หนักกับเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยที่ร่ำรวยของเขาค่ะ ทีนี้กลับมาดูคำว่า fool ที่ทำหน้าที่เป็นคำนามนะคะ แปลว่าคนเขลาค่ะ ไปดูตัวอย่างการใช้คำนี้จากเนื้อเพลง Can't Help Falling in Love ของ Elvis Presley ที่ว่า Wise man says only fools rush in หมายความว่า คนฉลาดได้กล่าวเอาไว้ว่า มีเพียงคนเขลาเท่านั้นที่เร่งรีบเกินไปค่ะ มาส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากสุภาษิตภาษาอังกฤษที่ว่า Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. แปลว่าหลอกฉันครั้งแรกเป็นความผิดของเธอ แต่หลอกฉันครั้งที่สองเป็นความผิดฉันเอง ซึ่งสอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อใครที่เคยหลอกเราค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วเป็นช่วงของคำในข่าวค่ะ และในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงรัฐของสหรัฐต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาทำความรู้จักกับรัฐมินนิโซตา Minnesota Minnesota ซึ่งใช้ตัวอักษรย่อว่า MN ค่ะ มินนิโซตาตั้งอยู่ทางตอนเหนือของภูมิภาคมิดเวสต์ของสหรัฐ โดยมีอาณาเขตติดกับประเทศแคนาดาทางทิศเหนือ ทิศใต้ติดกับรัฐไอโอวา ทิศตะวันออกติดรัฐวิสคอนซิน และทิศตะวันตกติดกับรัฐนอร์ทดาโกตาและเซาท์ดาโกตาค่ะ เมืองหลวงของรัฐคือเซนต์พอล และเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือมินนิอาโพลิส สองเมืองนี้รวมกันเรียกว่า Twin City เนื่องจากมีความใกล้ชิดทางภูมิศาสตร์ และมีความสำคัญทั้งทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรม และมินนิโซตายังมีอาณาเขตติดกับทะเลสาบซูพีเรีย หนึ่งในทะเลสาบ Great Lakes ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนืออีกด้วยค่ะ มินนิโซตาเป็นรัฐที่มีความสำคัญในหลายด้าน ทั้งในแง่เศรษฐกิจ สังคม และธรรมชาติ ซึ่งทำให้รัฐนี้มีบทบาทสำคัญในสหรัฐนะคะ ในด้านเศรษฐกิจ มินนิโซตามีเศรษฐกิจที่หลากหลาย โดยเฉพาะในด้านการเกษตร เช่นการผลิตข้าวสาลี ข้าวโพด ถั่วเหลือง และผลิตภัณฑ์นม นอกจากนี้ยังมีอุตสาหกรรม การผลิตและเทคโนโลยีที่แข็งแกร่ง รวมถึงบริษัทใหญ่ๆ อย่าง 3M และ Target ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นี่ และมินนิโซตายังเป็นแหล่งของการแพทย์และสุขภาพที่สำคัญ โดยมีโรงพยาบาลและศูนย์วิจัยทางการแพทย์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก เช่น Mayo Clinic ซึ่งเป็นผู้นำในด้านการวิจัยและการดูแลสุขภาพค่ะ ในด้านการศึกษา มินนิโซตามีระบบการศึกษาที่ดี และเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยหลายแห่ง เช่น University of Minnesota ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำที่มีงานวิจัยและนวัตกรรมสำคัญในหลายสาขาค่ะ มินนิโซตามีทีมกีฬาอาชีพหลายทีม เช่นทีมอเมริกันฟุตบอล มินนิโซตาไวกิ้งส์ ทีมบาสเกตบอล มินนิโซตาทิมเบอร์วูฟส์ และทีมเบสบอล มินนิโซตาทวินส์ ที่มีชื่อเสียงและสร้างความภาคภูมิใจให้แก่คนในรัฐค่ะ ในเรื่องของคุณภาพชีวิต มินนิโซตาเป็นหนึ่งในรัฐที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีระบบการดูแลสุขภาพที่ยอดเยี่ยม และมีการศึกษาที่มีคุณภาพ รวมถึงมีอัตราการเกิดอาชญากรรมที่ต่ำเมื่อเทียบกับรัฐอื่นๆในสหรัฐ คนในรัฐนี้มักถูกกล่าวถึงว่าเป็นมิตรและมีวัฒนธรรมการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ มินนิโซตามีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ศิลปะ วัฒนธรรม หรือกิจกรรมกลางแจ้งที่หลากหลาย สถานที่ท่องเที่ยวที่เด่นๆ ได้แก่ Mall of America ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองบลูมิงตัน เป็นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ มีร้านค้าหลายร้อยร้าน และยังมีสวนสนุกในร่ม Nickelodeon Universe และพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ Sea Life Aquarium เป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญสำหรับผู้ที่ชอบช้อปปิ้งและความบันเทิงค่ะ Minneapolis Institute of Art พิพิธภัณฑ์ศิลปะที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐ มีคอลเลกชันศิลปะที่หลากหลาย ทั้งศิลปะเอเชีย ศิลปะยุโรป และศิลปะอเมริกัน รวมถึงงานประติมากรรมและภาพวาดที่มีชื่อเสียงระดับโลกด้วยค่ะ Boundary Waters Canoe Area Wilderness พื้นที่ธรรมชาติที่เป็นที่นิยมสำหรับการพายเรือแคนู แคมปิ้ง และการตกปลา มีทะเลสาบกว่า 1,000 แห่งและเส้นทางพายเรือหลายพันไมล์ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของมินนิโซตา ติดกับชายแดนแคนาดาค่ะ มินิฮาฮาฟอลส์ น้ำตกสูง 53 ฟุต ตั้งอยู่ในมินิฮาฮา Regional Park ในเมืองมินนิอาโพลิส เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความงดงามตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเดินเล่นและปิกนิกกันค่ะ Itasca State Park เป็นสวนสาธารณะที่เก่าแก่ที่สุดในมินนิโซตา และเป็นที่ตั้งของต้นน้ำของแม่น้ำมิสซิสซิปปี นักท่องเที่ยวสามารถเดินเล่นหรือปั่นจักรยานบนเส้นทางรอบทะเลสาบ และเรียนรู้ประวัติศาสตร์ทางธรรมชาติของพื้นที่ค่ะ และที่สุดท้ายที่จะแนะนำนะคะ Lake Superior North Shore ชายฝั่งทางตอนเหนือของทะเลสาบ Superior เป็นเส้นทางที่มีทิวทัศน์สวยงาม มีอุทยานแห่งชาติต่างๆ เช่น Gooseberry Falls State Park และ Cedar Gulch State Park ที่มีน้ำตกและเส้นทางเดินป่าที่งดงามเป็นต้นค่ะ ฉายาของรัฐมินนิโซตาคือ Land of 10,000 Lakes หรือแปลเป็นไทยว่า ดินแดนแห่งทะเลสาบหมื่นแห่ง ซึ่งสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำและทะเลสาบที่มีอยู่มากมายในรัฐนี้ ในความเป็นจริงแล้วมินนิโซตามีทะเลสาบมากถึงประมาณ 11,842 แห่ง ทำให้รัฐนี้มีทัศนียภาพที่งดงาม และเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบกิจกรรมทางน้ำค่ะ สำหรับสโลแกนด้านการท่องเที่ยวของมินนิโซตาก็คือ Explore Minnesota ซึ่งเป็นคำเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสความงดงามของธรรมชาติ วัฒนธรรม และกิจกรรมที่หลากหลายในรัฐนี้ สโลแกนนี้เน้นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของมินนิโซตาในเรื่องทะเลสาบ ทิวทัศน์ที่งดงาม และความหลากหลายของสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ส่วนมอตโต้ของรัฐมินนิโซตาก็คือ L'étoile du Nord ซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศส แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า The Star of the North หรือดวงดาวแห่งทิศเหนือ มอตโต้นี้สะท้อนถึงการเป็นรัฐที่อยู่ทางตอนเหนือสุดของสหรัฐอเมริกา ในช่วงเวลาที่รัฐนี้ถูกก่อตั้ง และยังสื่อถึงความเป็นผู้นำและแนวทางที่ชัดเจนอีกด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับรัฐมินนิโซตานะคะ ติดตามเรียนรู้รัฐต่อไปสัปดาห์หน้าค่ะ ในช่วงต่อไปเราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในช่วง Everyday Grammar กันนะคะสำหรับช่วง Everyday Grammar ในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้การใช้ Grammar ในการพูดถึงความไม่แน่นอน หรือ uncertainty ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันค่ะ คนเราทุกคนล้วนแต่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความไม่แน่นอนในเรื่องชีวิตส่วนตัว ชุมชน หรือประเทศของตน แต่เราจะพูดถึงสถานการณ์ความไม่แน่นอนนี้ได้ยังไง ลองมาฟังตัวอย่างค่ะ
I hope the economy will get better soon.
ฉันหวังว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นในไม่ช้านี้ จอห์นพูดถึงความไม่แน่นอนในเรื่องของเศรษฐกิจ โดยการใช้คำกริยา hope ตามด้วยอนุประโยคที่ประกอบด้วยคำนาม the economy
I hope the economy will get better soon.
มาฟังอีกตัวอย่างกันนะคะ
I think the political disagreement will be solved quickly.
ฉันคิดว่าความขัดแย้งทางการเมืองจะได้รับการแก้ไขในเวลาอันรวดเร็ว จอห์นพูดถึงความไม่แน่นอนทางการเมือง โดยมีกริยาหลักคือ think ตามด้วยอนุประโยค the political disagreement
I think the political disagreement will be solved quickly.
เราจะใช้ phrasal verb ในการพูดถึงความไม่แน่นอนได้ยังไง ลองมาดูตัวอย่างของการใช้ phrasal verb ในการพูดถึงความไม่แน่นอนค่ะ เราอาจใช้คำว่า look like ซึ่งหมายถึง ดูเหมือนว่า
It looks like my team is going to win the championship.
ดูเหมือนว่าทีมที่ฉันเชียร์อยู่จะได้เป็นแชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้ คำว่า look like แสดงถึงว่าผู้พูดมีแนวคิด หรือข้อสรุปเกี่ยวกับสถานการณ์นั้นๆ โดยเวลาที่เราพูดว่า
It looks like something is going to happen.
ก็คือการคาดเดาว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น แม้ว่าสถานการณ์ดังกล่าวจะไม่แน่นอนก็ตามค่ะ ที่จบไปแล้วเป็นช่วง Everyday Grammar ค่ะ ช่วงนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ หรือวลีหรือสำนวน ที่ผู้ใช้ภาษาอังกฤษควรเรียนรู้เพิ่มเพื่อการใช้ในชีวิตประจำวัน ใน English in a Minute ในวันนี้เรามาเรียนรู้คำพูดที่ว่า go viral ไวรัสคือเชื้อโรคที่ทำให้คนเราเกิดอาการเจ็บป่วย แต่ถ้าเราพูดว่า something goes viral มันหมายความว่าอะไร ลองมาฟังกันค่ะ
Andrew, we need more views for English in a Minute.
I think a lot of people already watch it.
จากบทสนทนาแอนนาพูดกับแอนดรูว่า เธออยากให้รายการ English in a Minute มีคนดูเพิ่มมากขึ้น แอนดรูจึงตอบว่า เขาคิดว่ารายการนี้ก็มีคนดูเยอะอยู่แล้วนะ
No, I want it to go viral. I want us to have 50, 100 million views.
ฉันต้องการให้รายการของเราได้รับความสนใจจากผู้คนมากมาย จนมียอดวิว 50 หรือ 100 ล้านวิวไปเลย
You know what we need for that?
What?
Cats.
แอนดรูแนะว่าถ้าอยากได้ยอดวิวขนาดนั้น ก็คงต้องไปหาแมวมาแล้วล่ะ แอนนาจึงตอบกลับว่า
Cats. Everyone likes a good cat video. We need more cats. Can we get some cats?
จริงด้วยสิ ตอนนี้คนชอบดูวิดีโอที่เกี่ยวกับแมวกันทั้งนั้นเลย
When something goes viral, it spreads quickly on the internet, often on social media.
เวลาที่ something goes viral คือการที่เรื่องนั้นแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วในอินเทอร์เน็ต หรือสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ ที่จบไปคือช่วง English in a Minute
Welcome to English at the Movies, American Classics, where we teach you American English heard at the movies.
และช่วงสุดท้ายนี้ เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของคนอเมริกันจากภาพยนตร์ ในช่วง English at the Movie วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำพูดที่ว่า You take care จากภาพยนตร์เรื่อง In the Heat of the Night ที่ฉายเมื่อปี 1967 ค่ะ
The 1967 movie In the Heat of the Night tells about the racial conflict between two police officers.
In the Heat of the Night เรื่องราวของความขัดแย้งเรื่องสีผิวระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจสองคน
Virgil Tibbs is from the large northern city, Philadelphia, in Pennsylvania, and a top crime investigator. He helps Police Chief Bill Gillespie investigate a murder in his small southern town, Sparta, in Mississippi.
เวอร์จิล ทิปส์ นักสืบผิวสีผู้เชี่ยวชาญคดีอาชญากรรมจากเมืองฟิลาเดลเฟีย รัฐเพนซิลเวเนีย ต้องร่วมมือกับผู้บังคับการตำรวจ บิล เกเลสปี ในการสืบสวนคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆ ทางตอนใต้ของสหรัฐ คือที่เมืองสปาร์ตา รัฐมิสซิสซิปปี
After the crime is solved, Gillespie walks with Tibbs as he boards a train home.
เมื่อการไขคดีจบสิ้นลงแล้ว เกเลสปีก็เดินไปส่งทิปส์ขึ้นรถไฟเพื่อกลับไปยังเมืองของเขา มาฟังคำว่า You take care จากภาพยนตร์เรื่องนี้กันค่ะ
Virgil, you take care. You hear? Yeah.
ก่อนที่ Virgil Tibbs จะเดินขึ้นรถไฟ บิล เกเลสปีก็เรียกเขาเอาไว้ แล้วพูดว่า You take care, you hear? หมายถึง ดูแลตัวเองดีๆนะ
Take care is a way to say goodbye and wish someone well.
You take care ก็คือการบอกลาพร้อมทั้งบอกให้รักษาเนื้อรักษาตัวค่ะ
In the movie, it is Gillespie's way of saying he has learned to respect Tibbs.
ในภาพยนตร์เรื่องนี้ คำพูดนี้คือการแสดงว่า บิล เกเลสปีได้เรียนรู้ที่จะให้เกียรติชายผิวดำอย่าง Virgil Tibbs ค่ะ
And that's English at the Movies.
สัปดาห์หน้าเราจะมีคำศัพท์จากภาพยนตร์เรื่องไหน มาติดตามกันในตอนต่อไปนะคะหมดเวลาสำหรับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันในวันนี้แล้วค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ผู้ดำเนินรายการ ท่านผู้ฟังสามารถกลับมาฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ของเรา ที่ www.voathai.com แล้วคลิกไปที่เรียนภาษาอังกฤษกับ VOA Thai สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voathai.com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ VOA ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเราติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ VOA ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ VOA Thai เป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณ จากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอ เพื่อความเที่ยงตรง ทันเหตุการณ์ และมีประโยชน์ในทุกๆวัน